โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผ่า หลังกล่องกันนะครับ ว่า เราจะต้องผ่าตำแหน่งไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเข็ม นะครับ ตัวนี้เป็นตัว เค แซด วี เอ หกหนึ่ง นะครับ ก็วิธีผ่าก็คือจะต้องมีเครื่องมืออ่าไม่ว่าจะเป็นบอสลมก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือบอสเจียร์ไฟฟ้า อันนี้ตัวไม่กี่บาทนะ ตัวหลักร้อย สองร้อยกว่าบาทนะครับ ซื้อตามร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปได้เลย อุปกรณ์เครื่องมือนะครับ หรือถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้ใบเลื่อยก็ได้ครับ ผ่าตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งผ่าถือหน่อย นะครับ ก็จะผ่าอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เนี่ยช่วงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือเอาง่ายๆครับ วางหนึ่งหนึ่งนิ้วเนี่ยเนี่ยวางเงี้ย อ่ะเราดูมาดูกันเลยครับว่าวิธีผ่าไงครับอ่ะเชิญนะครับ กล่องเข็มจะผ่าง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ ประมาณนี้ก็ได้ดูตามคลิปนะ เราจะผ่าเอาตำแหน่งนะครับ เพื่อจะเอาตัว เขาเรียกอะไร ตัวนี้คือกล่องมันหลับนะครับ เราจะอัดไฟล์เข้าไปใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้มันไม่สามารถอัดผ่านตัวหน้าปลั๊กเคไลได้แล้วนะครับ เขาเรียกว่าใส่ไฟล์ผิดหรือข้อมูลไปไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องอัด ข้อมูลใหม่อยู่ทางด้านหลังกล่องนะครับ ผ่านสัญญาณไฟ ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ boot mode แล้วก็มี อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะครับตำแหน่งของมันนะครับ นี่ฮะ ผ่าง่ายๆนะครับ แล้วแกะออกครับพอแกะออกปุ๊บนะครับ ก็ต้องมี ใช้เป็น อ่า อันนี้เป็นไม้ทั่วไปครับไม้ตะเกียบก็ได้ครับ เจียให้มันแบบมีเหมือนงัดลูกยางอันเนี้ยงัดยางซิลิโคนให้มันขึ้นได้นะครับ เวลางัดค่อยๆงัดนะครับ ระวังโดน ไอ ซี นะ ค่อยๆค่อยๆแงะขึ้นมานะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ยางมันจะนิ่มๆครับ แกะไม่ยากครับ นะมันจะมีตำแหน่งของมันนะครับ แกะออกมาเลย นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เคลียร์เคลียร์ยางออกนะครับ เราก็จะเห็นตำแหน่งเห็นไหมครับ ส่วนตำแหน่งตรงนี้ผมจะมีผมจะมีตัวเครื่องมือพิเศษไปให้นะครับ ให้เพื่อนๆเป็นเข็มแทงได้เลยครับ ไปกดเข้าตำแหน่งได้เลยนะครับ ผมจะวางตำแหน่งไว้ให้เป๊ะนะครับ ไม่ต้องไปนั่งเชื่อมสายไฟให้ยุ่งยากนะครับ นี่นะฮะดูอีกทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับในแค่นี้ก็คือสามารถ เขาเรียกว่าสามารถปลุกกล่องหลังกล่องได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวค่อยแกะอันนี้ออกทีนะ โอเคครับ สวัสดีครับผม